ล้างหน้าเซวาครับ แล้ววันนี้ได้ยินข่าวว่าเขาเปิดตัวครีมกันแดดใหม่ซึ่งพรีเซนเตอร์ก็เก๋ไก๋สไลเดอร์เลยนะ
ค่ะ
ก็เลยมาร่วมยินดีครับกับพี่บุญเส้นแล้วก็พี่ปุ๊กครับวันนี้
ครอบครัวที่อบอุ่นยังไงบ้าง
อบอุ่นทำงานกันแบบชิลๆสบายๆครับ
แล้วตัวเราล่ะคะผลิตภัณฑ์ที่ดูแลที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
อ๋อ ก็คือผมเป็นพรีเซนเตอร์คือเป็นครีมเป็นโฟมล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้าครับผม ซึ่งตัวนี้คือได้ลองใช้มาก่อนแล้วเนี่ยคือนานมากแล้ว แล้วก็มีโอกาสได้มาเปิดตัว ช่วงที่ผ่านมาเดือน 2 เดือนแล้วครับที่เป็นพรีเซนเตอร์ครับ
นะฮะ feedback เป็นยังไงบ้างคะผลตอบรับ
อุ้ยคนใช้ตามเยอะมากก็คือหลังจากที่ผมเปิดตัวปุ๊บแล้วก็รีวิวอย่างเต็มที่ แล้วก็ใช้เองผ่านกล้องผ่านสื่อโซเชียลตลอดเนาะคนก็ใช้ตามเยอะมากแล้วก็รีวิวตามแบบว่าใช้โฟมล้างหน้าตามพี่บ้านฟินแลนด์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า อ่ะฝากหน่อยครับผม
ฝากหน่อย สำหรับคนที่สนใจ
โอเคสำหรับใครนะครับผมที่อยากใช้โฟมล้างหน้าดีๆนะครับผมแนะนำเลยโฟมล้างหน้าเซวาคือตัวนี้คือมันจบมากเพราะว่าอะไรหนึ่งแหละไม่ต้องใช้ cleansing สองแหละไม่ต้องวุ่นวายเสียเวลากันเยอะแยะนะครับผมสามประหยัดเวลาแล้วก็ราคาดีมากนะครับผมลองซื้อลองไปซื้อแล้วก็ลองไปใช้กันดูนะครับผมแล้วก็วันนี้ฝากติดตามครีมกันแดดตัวใหม่ด้วยที่จะเปิดตัวในวันนี้ครับ
อ่ะ
ค่ะไหนๆก็ได้เจอแล้ว
ขออนุญาตเรื่อง
ขออนุญาตอัปเดตหน่อยค่ะอัปเดตเรื่องราวคดีต่างๆนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดราม่าเลย
คดีไหนบ้างฮะ
คดี
เอาอดีตภรรยาก่อนเอาอดีตภรรยาก่อนที่เห็นบอกว่าจะขึ้นศาลอะไรตอน
จะไปเจอกัน
อ๋อครั้งก่อนที่เคยพูดไปเนาะที่งานก็ตอนนี้ยังอยู่ขั้นตอนของการรอคิวขึ้นอยู่ครับ
ค่ะ
ก็คือศาลนัดแล้วแต่ว่ารอวันน่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมเดือนหน้าครับ
ก่อนหน้านี้เขามีการมาโทรมาไกล่เกลี่ยหรือว่าขอพูดคุยเจรจากับเราไหมคะหลังจากที่เรายื่นโนติส
บารมี
เหมือนโทรมาแค่แจ้งว่าได้รับหมายศาลแล้วเนาะ
ฮะ
แต่ก็ไม่ได้เคลียร์อะไรเขาก็ประมาณว่าให้ไปเคลียร์กันที่ศาลเลยอะไรแบบนี้ครับ
คือเขาโทรมาเพื่อที่จะแบบว่ารับทราบแล้วอย่างนี้แค่นี้เลย
ใช่โทรมาอยู่ว่าโอเคได้รับกระดาษแล้วนะที่ทนายยื่นมาอะไรเงี้ย
ฮะ
แต่ผมก็ไก่เขาต้องถามว่าเขาถามว่าต้องการอะไรหรอ
อืม
เราก็เลยต้องการตามที่เรารีดรายการไปเลยในหัวข้อเลย
อ่าฮะ
เขาบอกว่างั้นก็เอาตามนั้นเลยไปคุยในศาล
คือเขาก็ไม่ได้มีแบบท่าทีว่าจะทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะยอมกันได้ไหมจะไม่ต้องไปถึงรถขึ้นรถขึ้นศาลอะไรกันแบบนี้ มีลักษณะแบบนั้นไหมคะ
ไม่เหมือนไม่มีอะไรที่เราได้ฟังเลยคือมีแต่คือเขาปัดเข้าศาลมาเลยครับ ปัดเข้าคุยในศาลหมดเลย
อย่างทุกวันนี้เรายังได้เจอลูกปกติไหม
ไปล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ ไปถึงแล้วลูกก็ไม่อยู่บ้านครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือ เหมือนเรารู้ว่าลูกจะกลับวันนี้ใช่ไหมเราก็เลยวางแผนจะไปหาลูกมันเป็นวันที่1หรือวันที่2นี่แหละทีเนี้ยเรารู้ว่าลูกจะกลับวันนี้เราก็เลยตั้งใจจะไปหาพอไปถึงเขาก็บอกว่าไม่ได้กลับแล้วนะ
อืม
วันถัดไปเขาถึงได้กลับเราก็เลยไม่ได้เจอลูกครับ
อืม
แต่ก่อนไปเราได้มีการโทรนัดหรือว่าโทรถามก่อนไหมหรือว่าเรา
ทุกคน
แจ้งครับแจ้งอยู่ว่าก็คือผมมีคิวงานแสดงอยู่ที่ยโสธรอยู่แล้ววันนั้นแล้วก็ผมก็แจ้งว่าจะไปหาลูกนะจะกลับมาถึงกี่โมงเขาบอกว่ามาถึงตอนเย็นคืออันนี้คุยกันก่อนเดินทาง1
ไปเลย
วันนะฮะแล้วก็พอไปถึงปุ๊บตอนเช้าตื่นขึ้นมา เขาก็เปลี่ยนข้อความมาว่าส่งข้อความมาว่าไม่ได้กลับแล้วเดี๋ยวเป็นกลับพรุ่งนี้แล้วกันอะไรแบบเนี้ยเอาเราก็ตกใจแต่ไม่เป็นไรเราก็โอเคเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ตอนนี้นี่
แล้ว
พี่คุณนักขาตอนนี้ลูกอยู่กับใครเป็นหลัก
ลูกอยู่กับ ป้าครับป้าซึ่งเป็นพี่สาวของอดีตภรรยา
อ่า
การที่อยู่ๆก็เปลี่ยนใจไม่กลับวันนี้แล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันคุยกัน
เรารู้สึกก็รู้สึกค่อนข้างทำใจ ทุกเวลาอยู่แล้วว่าบางทีอาจจะเขาอาจจะมีธุระด่วนหรือเปล่าแต่ว่าความตั้งใจของเราคือ เรามีข้อความในการคุยกันว่า ลูกจะกลับเวลานี้นะประมาณถึงประมาณช่วงเย็นๆของวันนี้ของวันพรุ่งนี้ แล้วพอถึงวันมาก็ไม่ได้เห็นมาอะไรเงี้ยครับ
แต่มันไม่ได้ทำให้เรารู้
ไม่ได้คิดว่าเป็นการกีดกันอะไรใช่ไหมคะเราไม่ได้คิดว่าเป็นการกีดกัน
เออ
อะไรนะฮะ
เราไม่ได้คิดว่าเป็นการกีดกัน
มันไม่ได้เป็น
เป็นการกีดกัน
อะไรใช่ไหม
อ๋อ ผมไม่รู้ว่า กีดกันหรือเปล่าแต่ว่า แล้วแต่คนจะพิจารณาเอาเองผมก็ไม่กล้าพูดเต็มปากอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะ ผมก็ตกใจอยู่ว่าไม่ได้มาแต่ก็โอเคไม่เป็นไรเพราะว่า วันเกิดผม11 12 มิถุนายนผมจะมารับลูกอยู่แล้วฮะ
จากปกติแล้วจะได้เจอลูกบ่อยขนาดไหนคะแล้วตอนนี้เองมันน้อยไปมากขนาดไหน
คือบางคนอาจจะบอกว่าทำไมวันที่ลูกอยู่ถึงไม่มาแล้ววันลูกมาอยู่ทำไมต้องดิ้นรนมาให้เป็นเรื่องเป็นราวก็คือมันไม่ใช่นะก็คือวันที่ลูกอยู่ผมก็ไม่ว่างแต่วันที่ผมจะไปอ่ะก็คือนัดกันแล้ว
อืม อ่าฮะ อืม อืม
อาจจะแบบแจ้งแล้วแล้วเราก็รับทราบว่าลูกเราจะกลับมาถึงอะไรเงี้ยครับ
อืมคือนานๆทีจะได้เจอลูกครั้งหนึ่ง
ใช่ก็แอบมีความหวังว่าจะได้เจอลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ เวลาได้เจอกันทีอยู่กับลูกนานไหมคะ
ก็กลางวันทั้งวันเลยครับถ้าไปครั้งหนึ่งแต่ว่ารอบนี้วันที่11เนี่ยก็แจ้งเขาแล้วว่าจะไปรับลูกอีกครั้ง
เพื่อที่จะมาร่วมงานวันเกิด
11 มิถุนายนนี้นะครับผมก็หวังว่าจะได้
หวังว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
เราจะ
ใช่ไม่มีธุระด่วนอีก
เผื่อใจไว้ไหมคะเผื่อใจไว้ไหมว่าเขาอาจจะแบบไม่ว่างอีกอะไรอย่างเงี้ย
คงเผื่อใจอยู่แต่ว่าเราแจ้งออกสื่อขนาดนี้แล้วก็คงต้อง
คืออยากเจอลูกเพราะว่าก่อนถึงวันเกิดเราอยากให้ลูกมาร่วมงานวันเกิดเรา
ใช่ผมจัดวันเกิดวันที่12ในโรงแรมเลยก็คือเชิญแขกเชิญพี่ๆใน เพื่อนๆในวงการไปเยอะอยู่ ก็มีการอะไรแบบชัดเจนออกโซเชียลว่า12จากวันเกิดนะจะมีลูกไปด้วยจะมีเพื่อนๆไปด้วย
อืม
อะไรแบบนี้ครับแล้วก็จะไปรับลูกก่อน1วันอยู่11แล้วก็แจ้งเขารับทราบเราด้วยนะ
อืม
การได้เจอลูกน้อยอะค่ะน้อยมากๆเรากลัวเรื่องของความผูกพันความใกล้ชิดไหมที่แบบ
อาจจะหายไปอะไร
มันอาจจะ มันอาจจะหายไป
ก็กลัวอยู่ครับเรื่องของความใกล้ชิดน้องก็คิดอยู่ว่าลูกจะไม่สนิทเราเหมือนเดิมจะแบบไม่คุ้นเคยลูกชายคนเล็กก็เพิ่ง1 ปีเนาะ
อืม
ผมคิดว่าลูกชายคนเล็กเนี่ยน่าจะ ต้องใช้เวลาในการเข้าหากับลูกอีกนิดนึงอยู่เพราะว่าเราห่างจากลูกเดือน2 เดือนแล้วแล้วมันเป็นช่วงที่เขากำลังจดจำพอดีแต่คำว่าพ่อลูกยังไงมันก็เป็นสายเลือดผมว่ามันยังไงมันก็จูนกันง่ายอยู่ครับ
นอกจากการเจอหน้ากันแล้วโอกาสพูดคุยทางโทรศัพท์หรือว่าวิดีโอคอลบ่อยขนาดไหนคะ
ก็ยังโชคดีอยู่ที่ นาริตะเขาอายุ4 ขวบแล้ว
อืม
เขาอายุ4 ขวบแล้วทีนี้คือ เขามีการโทรวิดีโอคอลเป็น
อืม
มีการถ่ายรูปเป็น
อืม
บางครั้งเขาก็กดโทรมาหาเราแต่
อ่าฮะ
อ๋อ
ช่วงหลังมาไม่ค่อยได้ไม่เห็นได้โทรมาแล้วพ่อก็จะลองโทรไปหาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ช่วงเดือนก่อนอ่ะโทรตลอดนะ
อ่าฮะ
แล้วครูที่โรงเรียนก็ message มาหาว่านาริตะพูดถึงพ่อตลอดเลยที่โรงเรียนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมตอนที่เขาโทรมาหาเราหรือว่าเราโทรไปหาเขารับทุกครั้งไหมฮะ
หมายถึงว่าเราเหรอฮะเรา
เราโทรไปหาเขาเขารับทุกครั้งไหมอะ
บางทีก็ไม่รับ บางทีเขาอาจจะไม่ว่างหรือยังไงแต่ไม่รับก็มีเยอะอยู่แล้วก็รับก็มี
อ่าฮะ คิดว่าการที่เขาไม่รับในช่วงเวลานั้นมันเกิดจากการที่เขายุ่งเรียนหรืออะไรอยู่หรือว่าเป็นเพราะว่าโทรศัพท์มือถืออาจจะอยู่กับแม่หรือว่ายังไงอะ
ก็อาจจะยุ่งอยู่หรืออาจจะไม่สะดวกหรืออาจจะมีเหตุจำเป็น
เออ อืม คิดในแง่บวกเขาไว้
ใช่ครับผมคิดว่าน่าจะมีเหตุจำเป็น
จำวัน
เออ
อ่ะเวลาน้องเขาโทรมาน้องเขาจะพูดอะไรกับเราบ้างเขากล่าว
ขอถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อ๋อพ่อมารับหนูหน่อยอะไรเงี้ยพ่อเมื่อไหร่จะมารับหนูมารับหนูตอนนี้เลยนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวพ่อไปนะพ่ออยู่ต่างจังหวัดอยู่ พ่อทำงานอยู่นะเพื่อนหนูทุกวันนี้ลูกอะไรก็อธิบายบอกเขาแต่
แล้ว เวลาที่เราไปหาลูกอะหาตามที่เรานัดกับลูกไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้เจอหน้าลูกเราแล้วเราบอกกับลูกเหตุผลอะไรอะฮะ
เขาก็อาจจะเข้าใจผิดก็ได้คุณพ่อเทเขาอะ
เอออาจจะแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่เขาก็จะมีอยู่ว่าทำไมพ่อไม่มารับหนูเลย
อ่า
เออ
พ่อไม่อันนี้หนูเลยแต่เราก็
เออ
คิดว่าเรามีเหตุผลที่จะบอกเขาได้อยู่ก็อาจจะบอกวันที่เราเจอกันอีกทีหนึ่งว่าพ่อไม่ได้มาเพราะอะไรนะอะไรเงี้ยเพราะเขาจดจำแล้วนะครับ4
อืม
ขวบเขาจดจำแล้ว
อืม
ขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องดราม่าน้องคอปเตอร์ที่เรา
พักงาน
ใคร
น้องคอปเตอร์
เอาน้องคอปเตอร์น้องคอปเตอร์เป็นไงบ้างฮะ
ที่แฟนๆดราม่าเรื่องพักงานน้อง
อ๋อน้องคอปเตอร์ก็เป็นศิลปินเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิก ศิลปินหนึ่งคนที่อายุ10 กว่าปีซึ่งที่เราพักงานเขาน่ะคือ เนื่องด้วยความไม่พร้อมเรื่องน้องก็ไม่สบายด้วยเพราะน้องก็มีอาการสมาธิสั้น
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครดูแลน้องได้ในการเดินทาง พอมันล้นจนเกินล้นบริษัทเราก็ให้ประชุมกันว่าโอเคน้องควรที่จะพักไปโรงเรียนนะอะไรเงี้ยเราควรจะหาทางออกให้น้องดีกว่าไม่งั้นน้องจะโดนดราม่าตลอด เพราะว่ามีคนถ่ายคลิปตลอดเนาะเวลาน้องแบบแสดงกิริยามันเรียกไม่โอเคมันก็ออกภาพมันออกไปอ่ะเราเป็นห่วงน้องเราให้น้องพักก่อน ครับ
ตอนนี้น้องอยู่ค่ายหรือว่าอยู่บ้านตัวเอง
ตอนนี้น้องอยู่กับ คุณพ่อของน้องแล้วครับแต่ว่าค่ายก็มีห้องน้องเหมือนเดิมนะไม่ได้ให้น้องออกจากค่ายเพราะว่าบางทีน้องมาทำงานที่ค่ายทำเพลงออกอัดเพลงอัด MV อะไรเงี้ยก็ได้มานอนอยู่
อืม
ก็คือยังไปมาอยู่ไม่ได้เป็นคนอื่นยังเป็นศิลปินของเราอยู่เพียงแค่แบ่งเวลาการทำงานมากขึ้น ครับ
อย่างนี้น้องต้องพักงานไปนานขนาดไหนคะ
พักไปเรื่อยๆจนป่าจะพร้อม ในการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นเพราะว่า คำว่าเด็กเนาะเด็กไม่ได้มันไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนน่ะ
ค่ะ
คือบางคนเขาไม่ได้ชอบเด็ก เพื่อนร่วมงานเขาบางทีเขามาทำงานเขาไม่ได้มาดูแลเด็กเราก็ต้องเข้าใจคนอื่นหรือว่า บางทีไปซุกซนใส่แผนกอื่นเรากลัวเขารำคาญเราก็เลยเอ๊ะเราต้องแยกแบ่งแยกให้มันชัดเจนเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าก็ไม่ถึงกับ แบนยาวเลยใช่ไหมคะ
ก็น้องจะมาเฉพาะคอนเสิร์ตออนไลน์ที่อยู่ในสตูดิโอเท่านั้นถ้าเดินสายออกต่างจังหวัดเนี่ยคือไม่ได้ ไม่ได้ให้น้องไปเพราะว่าไม่มีใครดูแลน้องครับ
อย่างก่อนหน้านี้เห็นเราตอบคำถามแฟนข่าวแล้วมีดราม่าอยู่ประโยคนึงที่แบบว่าให้ห่วงตัวเองก่อนเธอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็มีหลายคนรู้สึกว่าเอ้ยเราพูดแรงไปหรือเปล่า
พูดจริงฮะบางที ผมพูดจริงเลยว่า ลูกคุณอยู่ที่บ้านกินข้าวกับอะไรใช่ไหมวันนี้คุณเป็นห่วงศิลปินศิลปินอ่ะผมดูแลให้อยู่แล้วเพราะว่าน้องเด็กอายุต่ำกว่า18ผมดูแลแล้วกินข้าวหรือยังอาบน้ำผมดูแลแต่บางที FC ก็มาก้าวก่ายจนเกิน limit ของการคำว่าเป็น FC ก็เลยตอบไปว่า ถามตัวเองก่อนว่ากินข้าวกับอะไรลูกกินข้าวหรือยังอย่า เกินขอบเขตจนให้ศิลปินเรามันเสียคนนะครับก็เลยตอบไปอ่ะผมว่าไม่แรงนะเป็นความจริงจริงๆ
แสดงว่าถ้าอะไรที่มันเกินขอบเขตเราก็สู้กลับเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าถ้าเราอวยจนเกินไปอ่ะศิลปินจะเสียคน FC ก็เอาแต่ใจ อยากให้คนนี้เป็นอย่างนี้อยากให้คนนั้นเป็นอย่างนั้นผมว่ามันก็เกินไป
ย้อนไปนิดนึงอะค่ะ
ครับ
มันจะมีอีกโพสต์หนึ่งที่ว่าล่าสุดที่บิ๊กโพสต์ลงใน Facebook
อะไรฮะ
มันจะมีคำว่าช่างอะไรประมาณ
อ๋อช
เออ
อช้าง
ชอช้าง
ถ้าใครดู TikTok ผมอ่ะผมเคยไปผมไปไออัดรายการเนาะไปเจอพี่เป๊กกี้ก็เลยถามว่าพี่เป๊กกี้ แนะนำผมหน่อยในการใช้ชีวิตยังไงให้มันมีให้ความสุขแกเลยบอกว่าใช้แบบชอช้างอะไรชอช้างช่างแม่ง ก็เลยเอาของแกมาใช้ในชีวิตเราบางอย่างเราก็ช่างมันเถอะ อาจจะเจอเรื่องแบบไม่พอใจหรือเรื่องไม่ดีเราก็อาจจะปล่อยผ่านมั่งก็เลยโพสต์ไปอย่างนั้น
เพราะบางคนตีความว่าเราช่างนั้นอะกับใครช่างแม่งกับใคร
กับคนที่ทำให้เราปวดหัว
มีความหมายใช่ไหมแบบตอนนั้นเราแบบมีอารมณ์แบบช่างมันอะไรประมาณ
ใช่มีอยู่ มันก็มีอยู่อย่างที่คนเห็นนั่นแหละมันมีจริงๆอะพี่
ไม่ได้โยงถึงใครใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้โยงถึงใคร
ใครจะรับก็รับ เพราะว่า เราอยากระบายบ้างบางทีเนาะเรามีแต่เอาปัญหาเข้ามาหาเรา
อีกเรื่องขอ
ขออนุญาตถามถึงอดีตภรรยาค่ะ ตอนนี้คือเหมือนแบบเขามีกระแสดราม่าเยอะมากเลย ตอนนี้เราได้เสพหรืออ่านข่าวอะไรเกี่ยวกับเขาบ้างไหมคะ
หมายถึงข่าวเหรอฮะ ส่วนมากไม่ค่อยได้อ่านมีแต่คุณมาพูดให้ฟังอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าผมก็กดผมไม่ได้กดติดตามเนาะคือเป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่แต่ว่ากด unfollow ก็คือไม่ได้ดูการเคลื่อนไหวก็คือ แต่รับฟังอยู่ว่าเขาเจอปัญหาอะไรต่างๆเราก็เพียงแค่ส่งกำลังใจให้เขาสู้ๆนะครับ
ส่งยังไง
อันนี้ส่งยังไง
ส่งแบบไหน
ส่งผ่านจิตกระแส
<laughs>
จะให้เราส่งเขาความไปก็คงไม่ใช่
แสดง
ส่งกระแสจิต
แบบเชื่อมจิตประมาณ
เชื่อมจิต
อ๋อ
ขออีกเรื่องหนึ่งที่
ส่วนตัวเรา
ขอมาเอาก่อน
ส่วนตัวเรารู้สึกถึงกระแสที่เขาโดนโจมตีอะไรต่างๆยังไงบ้างตอนเนี้ย
เรารู้สึกกับกระแสที่เขาโดนโจมตียังไงบ้าง
เรารู้สึกไงที่เขาโดน กระแสโจมตีทุกทางเลย
อ๋อ ก็ จะให้ว่าอะไรไงอ่ะมันทุกสิ่
แล้วเป็นห่วงไหมเป็นห่วงไหมหรือว่า
งทุกอย่าง อะไรก็ช่างมันเกิดตัวเรา
อ่า
หมายถึงว่าถ้าเราจะแสดงออกไปให้มันดีมันก็ดีถ้าแสดงออกไปให้มันเป็นไงคือมันสะท้อนกับตัวเราเองหมดเลยนะ พูดถึงวันนี้ที่ผมสัมภาษณ์ถ้าสัมภาษณ์ดีมันก็ออกไปดีมันก็กลับมาหาเราดีถ้าเราทำออกไปไม่ดีมันก็กลับมาหาเราไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วผมก็มองว่ามันเป็นเรื่อง
ใครทำอะไรได้อย่างนั้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแต่ก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนมันมีสิทธิ์พลาดพลั้งกันได้แต่ก็อย่าพลาดบ่อย
อ๋อ
ให้รู้ตัวได้ให้รู้ตัวว่าตัวเองกำลังผิดพลาดอยู่อะไรแบบนี้เพราะว่า สังคมไทยเขาเป็นคนที่ใจดีอยู่แล้วแหละ
อ่า
แต่สังคมไทยให้อภัยกับคนที่สำนึกผิด
อ๋อ
อะไรแบบนี้ครับ
อีกเรื่องที่ว่าลูกเราถามเราว่าทำไมพ่อไม่นอนกับแม่เลย
เมื่อกี้หนูทำอะไร
อ๋อคลิปไลฟ์สดเขาตัดลง
เด็ก นะคะ
วันนั้นน่ะ ผมไลฟ์สดอยู่แล้วผมพูดว่าเนี่ยกำลังเช่าบ้านออฟฟิศอยู่นะกำลังหาบ้านอยู่ไม่มีบ้านอยู่เลยแล้วลูกก็นั่งอยู่ข้างๆเราก็ลืมคิดไปลูกเลยบอกว่าเอ้า จะไปหาบ้านทำไมในเมื่อ พ่อก็มีบ้านเราอยู่นี่แม่ก็มีบ้านอยู่เนี่ยกลับไปนอนที่บ้านเราสิ
อ่าฮะ
นั่นแหละลูกเลยถามแบบนั้นเพราะเขาได้ยิน
เราเป็นยังไงบ้าง
ร้องไห้เลย
เออ
ร้องไห้เลยว่าทำไมลูกถามอย่างนั้น เราก็ลืมตัวบ้านเราพูดให้ลูกได้ยินว่า ลูกก็คิดว่าเอาบ้านเราก็มีนี่ทำไมต้องไปหาเช่าบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะในฐานะพ่อเองเราต้อง
เราเองมีคำอธิบายสำหรับลูกๆไว้ยังไงบ้างเผื่อว่าวันหนึ่งเขาจะต้องถามว่าทำไมคุณพ่อกับคุณแม่ถึงจะต้องแบบแยกทางกัน
อ๋อณวันนี้ก็อาจจะบอกว่าพ่อทำงานอยู่แต่เราไม่ได้บอกอย่างอื่นเพราะน้องเขายังเด็กมาก แต่เขาจะค่อยๆซึมซับเรื่อยๆเพราะเด็กทุกคนมันต้องรู้แหละเพราะว่าคนไทย70กว่าล้านคนทุกคนน่าจะรู้จักคำว่าพ่อแม่แยกทางกันแต่เราจะให้เด็กเขารับรู้ยังไงให้ดีที่สุด
ว่า อืม
พ่อก็สื่อสารให้มันดีที่สุดแม่ก็สื่อสารให้เข้าใจว่าเรามีพ่อแม่นะแต่ต่างคนต่างหน้าที่ อะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าไม่
ขอย้อนนิดนึงเมื่อกี้ที่เหตุผลที่ร้องไห้เพราะอะไรอะคะมันเป็นความรู้สึกของ
รู้สึกว่า
มันสะเทือนใจหรือมันยังไง
จุกสิว่าลูกบอกว่า หาบ้านที่เรามีอยู่อะไรเงี้ยคือทำไมต้องไปอยู่ที่อื่น
อ่า
เราก็รู้สึกอุ้ยลูกเราถามแบบนี้เราสะเทือนใจ เพราะว่าบ้านมันเพิ่งสร้างเสร็จตอนเดือนกรกฎาคม ปีเมื่อกี้นี้ซึ่งบ้านหลังเนี้ยเราสร้างยังไม่ถึงปีเลย เป็นบ้านที่เราตั้งใจสร้างให้ครอบครัวมีทั้งสระว่ายน้ำมีสวนมีอะไรคือเป็นบ้านแห่งครอบครัวจริงๆครับบ้านหลังเนี้ย
ขออนุญาตนิดนึงตอนที่บอกจะขึ้นศาลที่รอวัน อันนี้คือเป็นการเจอกันหลังจากที่ แยกกันใช่ไหมคะ
ใช่
เราเตรียมคำพูดคำจาอะไรยังไงกันไหม
มาในศาล
ทั้งในศาลแล้วก็ส่วนตัวข้างนอก
ผมไม่ได้เตรียมอะไรมากเลยผมพูดธรรมชาติหมดเลย ไม่มีสคริปต์เวลาจะเจอเขาก็คือ พูดความจริงหมด แต่ไม่เคยได้พูดกันนะเพราะว่ามันไม่ได้มีโอกาสได้เคลียร์ต่อรองกันแล้วอาจจะไม่ลงตัวเพราะเราก็ต้องไปคุยกันข้างในในเรื่องของกฎหมาย
แต่ที่จริงในวันเกิดได้ชวนเขามาร่วม Happy Birthday
ไม่ชวนครับ
หมดเวลาแล้ว
แหมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่เปิดหน่อยนะ
ขอบคุณครับ
เร็วมาก เยอะมากพี่บิ๊กเยอะมากดราม่าแต่ละวัน
เอาวิพี่ขอทางนี้หน่อยค่ะ
ยิ่งกว่า
หรือเปล่าแม่
พี่เดี๋ยว